ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันนะครับ อาจจะมีวิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้ว พอเข้ามาแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งาน ก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานกันเลย เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุล เบอร์โทร แล้วก็รหัสผ่าน แล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วย แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อย หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google ด้านล่างตรงนี้ได้ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับ ก็กดย้อนกลับมา สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่าง สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไป <coughs> สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่าง สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไป เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้ว พอเข้ามาแล้วเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการ จะมีตั้งแต่ Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok ก็คลิกเข้าไป แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ วันนี้เราต้องการจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดก็เลื่อนมาด้านล่างเลย แล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคนดูสตรีมสด S1 คุณภาพดีตรงนี้ แล้วก็มาดูที่บริการต่อ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นของคนดูตั้งแต่ 15 นาทีถึง 45 นาที ก็เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลย พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok แล้วก็มาที่ ไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มคนดู แล้วก็คัดลอกลิงก์ของไลฟ์สดนะครับโดยการกดที่แชร์ แล้วก็กด Copy ลิงก์ตรงนี้ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวาง ในส่วนปริมาณอยากเพิ่มคนดูไลฟ์สดไปกี่คนก็ใส่ได้เลย ผมจะใส่ไปที่ 100 คน พอเราใส่กันไปเรียบร้อย ค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลย พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ต่อมาก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมา แล้วก็จะเป็นลิงก์ของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามานะครับ ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่า เพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับ คนดูไลฟ์สดก็จะไม่เพิ่มขึ้น ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไป เราก็จะเป็นสถานะ เราก็จะเป็นสถานะ แล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้ว และก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอ หรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลย ก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับ 4 ช่องทาง ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางสแกน QR Code อันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคาร แล้วก็เติมขั้นต่ำที่ 1 บาทกันด้วย ต่อมาช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางคริปโต และช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นช่องทาง Binance สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญตรงนี้เลย เขาก็จะมีของขวัญให้เราใช้ฟรีเนี่ยก็จะเป็นของ TikTok อาจจะมีเป็นยอดวิวยอดไลค์และยอดติดตาม ก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนแล้วก็รับของขวัญได้เลย ก็รับได้ทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันได้ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอย้อนพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลย ตัวยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่ 48 คนกันแล้วนะครับ ก็เหลือเพียงไม่กี่คนนะครับเดี๋ยวยอดก็จะทยอยขึ้นให้เราจนครบกันเลยนะครับก็รอไม่นานนะครับเดี๋ยวยอดก็จะขึ้นมาจนครบกันเลย ต่อมานี้ครับพอคนดูไลฟ์สดทยอยขึ้นกันมาแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกัน ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อน แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลย โดยที่เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นด้วยถึง 5% กันเลย และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเคยติดปัญหาในการใช้งาน หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลย เขาก็จะมีเลือกติดต่อมิน2ช่องทาง จะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ